สวัสดีจ้าวันนี้เรามาดูกิ่งมะนาวที่เราตอนไว้นะ จำได้ไหม ออกรากอะไรเห็นไหมฮะออกรากแล้ว สองจุดเห็นไหมฮะ เราต้องรอให้รากเขาโตกว่านี้หน่อย นี่คือต้นมะนาวที่เราตอนไว้ ตอนนี้ก็ตัดกิ่งออกไปหน่อยเพราะว่าเขาเป็นใบ ใบหงิกๆอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ตัดเขาออกไป อย่างเงี้ย ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ที่ตอนไว้ข้างก่อน มีรากแต่รากเขายังเล็กอยู่ ต้องรออีกสักนิดหนึ่งเราถึงจะตัดไปปลูก นะครับ เรามาดูต้นของสุภโชค สุภโชคที่ตอนไว้พร้อมกันเนี่ย เรายังไม่เห็นรากเขาออกมาเลยฮะ เราก็เลยกะว่าจะปล่อยไว้สักพักหนึ่ง เพื่อจะได้รู้ว่า เขาจะออกรากไหม นะครับขอบคุณครับ